ทริปเพื่อเติมเต็มฝันของแฟนบาสปี สองพันยี่สิบห้า ออกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด Absolute West San Francisco แอล เอ ออกเดินทางวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มีนาคม ซูเปอร์สตาร์อัดแน่นเพียบทั้งเลบรอนเจมส์ แอนโทนีเดวิส สเตฟาน เคอรี คาวายเลนอร์ด เควิน ดูแรนต์ เดวิน บุ๊กเกอร์ เดมาเดโรซาน Absolute East Boston Philadelphia New York ออกเดินทางวันที่ สามถึงสิบ เมษายน นี่ก็ได้ชมซูเปอร์สตาร์เพียบค่ะ คู่ สอง เจ เจสัน เททัม เจเรน บราวน์ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด โจเอล เอมบีด เควิน ดูแรนต์ เดวิน บุ๊กเกอร์ เจเรน แบรนสัน พิเศษสุดๆ พร้อมทัวร์ locker room ของนิวยอร์กนิกส์ด้วย เที่ยวครบประสบการณ์สุดประทับใจแบบนี้รับจำนวนจำกัด รีบสำรองที่นั่งด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมินตุงแอมินเอก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของ Pre-season แล้วค่ะ อีก แปด วันเท่านั้นเองค่ะ ฤดูกาลก็จะเปิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเรานะคะ และเพื่อนๆนะคะ สามารถรับชมการบรรยายไทยได้แบบนี้ยาวๆ ตั้งแต่ช่วง Pre-season ไปจนช่วงฤดูกาลเปิด ไปยันกระทั่ง เอ็น บี เอ Finals เลยได้ใน Playback นะคะ ตารางของ Pre-season ทั้งหมดจะให้ทีมงาน insert ไว้ให้นะคะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา warm up กันซะหน่อยค่ะ หลังเกมนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลปกติ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เริ่มมาที่คู่แรกก่อนเลยนะคะ Indiana Pacers เปิดบ้านรับการไปเยือน Memphis Grizzlies เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
วันนี้ทั้งสองทีมนะครับมีการเบรกสตาร์ตัวหลักของพวกเขาครับ อย่างในฝั่งของ Memphis Grizzlies เนี่ยก็ไม่มีจามอแรนเนื่องจากเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า
อืม
ในส่วนของ Pacers นะครับวันนี้ไม่มีไทริสแฮร์ริเบอร์ตันไม่มีพาสคาลเซียคัมรวมถึงแอรอนนีสมิธเปิดเกมมาครับทาง Memphis Grizzlies เนี่ยออกตัวได้ดีครับควอเตอร์แรกเนี่ยกดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มแล้วก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยครองเกมได้อย่างดีมากๆเลยเดเดสมอนด์เบนครับทำไป ยี่สิบสาม แต้มด้วยการยิง สาม คะแนนไป สาม ลูก และที่น่าสนใจก็คือ rookie ทีเด็ดของพวกเขานะครับอย่าง
อืม
zach edey วันนี้ก็ทำไปอีก ยี่สิบสาม แต้มเช่นเดียวกันนะครับ ลงสนามเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเอง วงในวันนี้ไม่มีใครเอาอยู่เลยครับ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้อย่างต่อเนื่องเข้าสู่ฤดูกาลปกติเชื่อเหลือเกินว่าเป็นปัญหาของทุกทีมอย่างแน่นอน Memphis Grizzlies นะครับในท้ายที่สุดเอาชนะ Pacers ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก preseason ตอนนี้เมมฟิสเอาชนะไปได้นะครับ สาม แพ้ไป หนึ่ง ในขณะที่ pacers ชนะหนึ่ง
อืม
แล้วก็แพ้ สอง แต่ play ที่อยากให้เพื่อนๆดู zach edey เล่นสักนิดหนึ่งจุดนี้เนี่ยน่าสนใจนั่นคือจังหวะที่เขาขอบอลโพสต์วงในนะครับ
ค่ะ
ลูกนี้เนี่ยไอเซแจ็กสันพยายามประกบ และเพื่อนๆลองดูนะครับ
อืม
zach edey เนี่ยใช้การกระแทกกระแทกดันเข้าไปจังหวะการวางขาหมุนตัวเข้าไปวางยัดห่วงเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยถือว่า zach edey เขาทำได้ดี ถ้าเกิดความแข็งแกร่งมีพัฒนาการเล่นต่อไปเรื่อยๆ พอฤดูกาลเปิดมาปุ๊บเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าเมมฟิส กริซลี่น่ากลัวเข้มข้นแน่นอนครับ
Zach Edey เนี่ยเป็นนักกีฬา rookie อีกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ตูนก็ชอบมาก ๆ แล้วก็จับตามองนะคะมินเด้ด้วย physical ของเขาที่ตัวสูงค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราขยับไปดูเพื่อนร่วมทีมของเขาบ้างอย่าง yuki kawamura ค่ะ ถือว่าเป็นขวัญใจแฟนๆบาสชาวเอเชียอย่างพวกเราเลยนะคะ วันนี้ทำไปถึง สิบ แต้ม เจ็ด แอสซิสต์ค่ะ ดูการยิง สาม คะแนนวันนี้นะคะ ยิง สาม ไป สาม ลูกจ่ายงามๆให้กับเพื่อนทำแต้ม ตอนนี้ yuki เนี่ยอยู่ในสัญญา Exhibit สิบ คือสัญญาที่ไม่การันตีนะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะว่าเขาจะมีโอกาสขยับสัญญาตัวเองไปเป็นสัญญา two way หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเมมฟิสเนี่ยมีสัญญา two way อยู่ สอง คนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทาง เอ็น บี เอ สามารถให้ทีมทีมหนึ่งเนี่ยมีสัญญา two way ถึง สาม คน เรามารอลุ้นกันค่ะว่า yuki นักบาสชาวญี่ปุ่นขวัญใจชาวเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ จะสามารถคว้าสัญญา two way ได้หรือไม่
ทีนี้เราไปต่อกันที่ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับเดินทางไปเยือน แอตแลนตา ฮอคส์ ทาง Sixers เนี่ยยังคงเบรกโจเอล เอมบีดนะครับและตามข่าวใน preseason นี้เนี่ยเราไม่น่าจะได้เห็นโจเอล เอมบีดตัวของเขายังคงเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยลดน้ำหนักลงมาเพื่อที่จะต้องการให้ตัวของเขาเนี่ยสภาพร่างกายพร้อมนะครับความแข็งแกร่งต่างๆก็มาดูกันครับว่าทางโจเอล เอมบีดจะยืนยาวไปจนถึงเพลย์ออฟไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆรบกวนหรือเปล่าในขณะที่ทาง แอตแลนตา ฮอคส์ นะครับตัวหลักของทีมยังอยู่กันครบเริ่มเกมมาช่วงแรกๆยังสู้กันได้ดีนะครับทาง Sixers เนี่ยได้ไทริสแม็กซี่เล่นเกมสวนกลับเร็ว
อืม
เราเห็นจังหวะการสร้างเขาเรียกอะไร play การทำแต้มต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมการ side step ยิงสองคะแนนตัวเองก็ทำได้สามคะแนนก็ทำได้นะครับไทริสแม็กซี่ยังคงทำได้ดีและที่สำคัญมีการจ่ายงามๆให้กับเพื่อนอย่างต่อเนื่องเลยครับเราเห็นการเล่นร่วมกับเคลลี่อูเบรจูเนียร์นะครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์วันนี้เนี่ยก็พยายามเข้าไปลุยปิดแต้มนะครับแม้ว่าทั้งสองคนในวันนี้จะทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคนะครับคนละสิบสี่แต้มแต่การยิง
ค่ะ อือฮึ
field goal ในภาพรวมของเขาทั้งสองคนไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะเป็นสองหรือว่าสามคะแนน
และทีนี้ค่ะเอมิเน่พอพูดถึงโจเอลเอมบีดนะคะ เมื่อเช้านี้เราเห็นข่าวนะคะ บอกว่าโจเอลเอมบีดเนี่ยออกมาบอกว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เขาจะไม่ลงทำการแข่งขันแบบสองเกมติด ในส่วนนี้เนี่ยเอมิเน่คิดว่ายังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะครับเขาบอกว่าทั้งทีมเนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะให้ตัวของเขาเล่นแบบสองเกมติด
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางทีมแล้วก็แฟนๆอย่างพวกเราต้องการก็คือสภาพที่แบบใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดพอเข้าสู่เพลย์ออฟช่วงสงกรานต์บ้านเราเนี่ยนะครับคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของทุกๆทีมนะครับโดยเฉพาะทีม
อือฮึ
Sixers ที่ต้องการโจเอล เอมบีดเหลือเกิน
ก็มารอติดตามชมกันดูนะคะว่าโจเอลเอมบีดของพวกเราเนี่ยค่ะเปิดฤดูกาลมาแล้วจะสามารถยืนยาวได้ขนาดไหน ทีนี้ขยับไปดูผลงานของ rookie draft อันดับหนึ่งอย่างแซคคารีลิซเชกันซะหน่อยค่ะ เกมแรกนะคะ สิบแปด แต้มเกมนี้ก็ยังคงทำได้ดีค่ะ สิบสี่ แต้มกับอีก แปด rebound เราเห็นการพยายามเล่นเกมรับนะคะ เราเห็นการดึงจังหวะ และก็หลอกก่อนจะตีแป้นช่วยทีมได้ดีค่ะ แม้สุดท้ายซิกเซอร์จะสามารถเอาชนะแอตแลนตาฮอคส์ไปได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยสี่ต่อ แปดสิบเก้า ก็ตามนะคะ แต่ว่าแฟมเซ็งของแฟนๆซิกเซอร์นี่สิคะเอมิเน่มาเร็วกว่าที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับนั่นคืออาการบาดเจ็บของพอลจอร์จนะครับโอ้โห เกิดขึ้นในช่วงต้น quarter ที่สองนะครับจังหวะที่ตัวของเขาเนี่ยพยายามจะประกบใส่จาเรนจอห์นสันครับแล้วมันมีการปะทะอยู่นิดหนึ่งจังหวะที่มีการปะทะเนี่ยตัวของพอจอร์จเนี่ยเหมือนเสียหลักจังหวะที่เขาเซถอยหลังไปเนี่ยรองเท้ามันเหมือนหนึบมาก
อือฮึ อืม
ตัวของเขาเหมือนตึกหนึบติดอยู่ที่พื้น
ดูแล้วแบบหวาดเสียวแทนเลยค่ะ
แต่ว่าโมเมนตัมของตัวแล้วก็เข่าของเขาเนี่ยมันไม่ไปตามรองเท้าครับมันหนึบพอรองเท้ามันดูดหนึบติดปุ๊บเนี่ยเข่ามันบิดผิดรูป
ค่ะ เห็นเลยค่ะใช่
จังหวะนี้เรียกว่า hyper extension นะครับเป็นการแบบยืดของเข่าที่มันผิดจังหวะผิดรูปไปหน่อยอาการแบบนี้เนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องเบรกอย่างน้อย
อืม
สองถึงสี่ อาทิตย์นะครับบางคนถ้าเกิดเจ็บหนักมากๆเนี่ยก็อาจจะไปเป็นหกอาทิตย์หรือว่าเดือนครึ่งดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามผลการตรวจสอบหลังเกมละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพอจอร์จเนี่ยจะเป็นหนักรุนแรงแค่ไหนก็หวังว่าจะไม่มีอะไรรุนแรงนะครับแม้ว่าในช่วงต้นฤดูกาลจะไม่สามารถลงสนามได้ก็ตามก็ขอให้พอจอร์จกลับมาได้โดยเร็วที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นความเซ็งอย่างที่แอดมินตูนพูดทีนี้พอพูดถึงนักกีฬาที่เป็นที่จับตาดูของแฟนๆเราไปต่อกันที่ Brooklyn Nets กันสักหน่อย Brooklyn Nets รับการมาเยือนของ Washington Wizards นะครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับพอพูดถึง Brooklyn Nets นั่นคือ Ben Simmons แต่พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
Ben Simmons ทำแล้วดูดีนะครับมีการข้ามเข้าไปทำแต้มมีการ
อืม
floater มีการช่วยพยายาม follow จังหวะที่เพื่อนยิงพลาดก็เป็นการเก็บ rebound เกมบุกแล้วก็ได้แต้มของตัวเองไปด้วยดูสภาพร่างกายของเขาเนี่ยก็ยังคงเข้าที่นะครับวันนี้ตัวของเบนซิมมอนเนี่ยลงไปสิบสามนาทีนะครับทำไปสิบเอ็ดแต้มกับห้า rebound ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดวันนี้ทั้งสองทีมมีการต่อสู้แลกยิงสามคะแนนกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับในช่วงแรกๆไม่ว่าจะเป็นอย่างแคมจอห์นสันไม่ว่าจะเป็นแคมโทมัสของ
ค่ะ
Brooklyn Nets หรือว่าในฝั่งของ Washington Wizards เนี่ยก็ได้โคลี่คริสเปิร์ตนะครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยได้ทัพสำรองอย่างเชคมิลตันครับรวมถึงจาเรนวิลสันของ
อืม
Brooklyn Nets ที่ทำได้ดีกว่าสุดท้าย Brooklyn Nets ก็เอาชนะ Washington Wizards ไปได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะห่างพอเข้าสู่ครึ่งหลังเป็นต้นไปเนี่ยแต้มค่อยๆห่างไปเรื่อยๆครับสุดท้าย Nets เอาชนะไปได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อเก้าสิบสองครับ
แต่สำหรับ Brooklyn Nets เนี่ยมิเน่บอกแล้วนะคะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือลุ้นหวย draft แหละค่ะเราก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะว่าก่อนเส้นตายการเทรดเนี่ยพวกเขาจะมีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่นะคะแต่เห็นสภาพการเล่นต่างๆของเบนซิมมอนส์ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเอาใจช่วยนะคะเบนซิมมอนในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะอยากให้กลับมาระเบิดฟอร์มเหมือนเดิมจริงๆค่ะเราไปดูชิคาโกบูลส์ไปเยือนมิลวอกกี้บัคส์กันบ้างนะคะในเกมนี้ค่ะแฟนๆบัคส์เนี่ยยิ้มเลยนะคะเพราะว่าทั้งเดมแล้วก็ยานิสเนี่ยลงทั้งคู่เลยค่ะเริ่มเกมมาเดมลุยเข้าไปวางบอลกับลุย
อืม
floater มีการยิงสามคะแนนร่วมกับยานิสนะคะที่ทะลวงวงในไม่มีใครเอาอยู่เลยครึ่งแรกกดไปถึง สิบห้า แต้มในฝั่งของบูลส์ค่ะได้ rookie มาทัสบูเซลิสนะคะที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีค่ะลุยทำแต้มในฐานะสำรองกับแชเรนฮอตตันทักเกอร์จอชคิดดี้มีการยิงสามคะแนนที่ดีอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้ต้องยอมยานิสกับเดมจริงค่ะจบเกมนะคะยานิสจัดไป ยี่สิบสี่ แต้มเดมอีก ยี่สิบ แต้มบัคสามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยเจ็ด เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เห็นการเล่นเกมนี้แล้วค่ะทั้งเดมแล้วก็ยานิสพอจะเจลกันติดบ้างหรือยังในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ก็ดูวันนี้มีจังหวะการเล่นที่ทั้งคู่นะครับดูส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีครับแฟนๆ Milwaukee Bucks เนี่ยรอคอยผลงานของสองคนนี้นะครับถ้าเกิดสองคนนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มรวมกันระดับห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
อืม อื
มิลวอกกี้บัคส์ลุ้นสนุก ในส่วนของชิคาโกบูลส์วันนี้นะครับพวกเขาเบรก zach ลาวีนนะครับไม่มีโคบี้ไว้ไม่มีตัวหลักอีกหลายคน แต่ที่สำคัญครับพอพูดถึงชิคาโกบูลส์แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ลอนโซบอลจะกลับมาลงสนามได้สักที
ค่ะ
ตามข่าวล่าสุดนะครับตัวของเขาจะกลับมาลงสนามในพรีซีซั่นเกมวันพฤหัสเช้า เจ็ดโมงนะครับเกมที่เปิดบ้านรับการมาเยือนทีวูฟถ้าเกิดเราเห็นลอนโซบอลลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามนะครับเชื่อว่าไม่มาไม่นานมาก เพราะว่าทางทีมต้องเฝ้าระวังจำนวนนาทีในการลงสนาม แต่ไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ถือว่าเป็นเกมแรกของตัวเขาตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง
นานมากนานมากเลยค่ะ
นานมากๆครับสำหรับลอนโซบอล ก็ไปผ่าตัดรักษาเข่าของตัวเขาเนี่ยนะครับสามรอบ มีการปลูกถ่ายเปลี่ยนถ่ายเอ็นบริเวณหัวเข่านะครับอันนี้เนี่ยถือว่าต้องส่งกำลังใจให้ตัวของเขาว่ากลับมาแล้วจะมีผลงานเป็นยังไง
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ตูนฟังนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกเหมือนกันนะคะ ว่านักกีฬาหลายๆคนเลยที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดเลยที่มีการผ่าตัดเข่าแบบลอนโซบอลแล้วยังไม่มีใครที่สามารถจะ comeback กลับมาได้เลยค่ะ
อืม
ก็ส่งกำลังใจให้ลอนโซบอลค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันในเกมที่พวกเราพากย์เมื่อเช้านะครับใน Playback นี่คือ แอล เอ Clippers เปิดบ้านรับการมาเยือน Dallas Mavericks ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับใน Intuit Dome สนามใหม่ล่าสุดของ เอ็น บี เอ เนี่ยแหละครับ ในเกมวันนี้ Dallas ยังคงไม่มี kyrie irving นะครับทางทีมเนี่ยให้เบรกไปก่อน ในขณะที่ลูก้าก็ทางทีมเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงมากครับแฟนๆไม่ต้องกังวลนะครับตามข่าวอาจจะมีโอกาสครับได้เห็นลูก้า kyrie แล้วก็ klay ในช่วงพรีซีซั่นเกมสุดท้ายของฤดูกาลก่อนจะเปิดฤดูกาลจริงก็เป็นไปได้
อืม ค่ะ
และพอเกมเปิดฤดูกาลนะครับไม่ต้องห่วงครับเราได้เห็นลูก้าอย่างแน่นอนตัวของเขายังไงก็ลง แต่ในเกมวันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามสภาพนะครับแม้ว่าจะมี
อืม
klay thompson เพียงคนเดียว แต่ว่า klay thompson วันนี้เนี่ยบอดสนิทจริงๆครับวันนี้ตัวของ klay เนี่ยพยายามยิงทั้งหมด เก้า ครั้ง เป็นการยิงสามคะแนน
อืม
หก ครั้งไม่ลงเลยสักครั้งเดียวครับ ตอนนี้เนี่ยบนโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหกระหน่ำใส่ klay มากๆเลยนะครับ แต่เราต้องให้เวลากับเขาสักนิดหนึ่ง
สงสาร klay มากเลยค่ะ วันนี้ระหว่างพากย์อยู่นะคะ
จริงฮะ
เราก็แบบให้กำลังใจคืออยากจะให้
อืม
klay ยิงลงอะสักลูกก็ยังดีแล้วเราก็รู้ว่าจบเกมปุ๊บอะ klay จะต้องโดนหนักแน่ๆแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้สักเกมแรกเนี่ยนะครับเขาก็ยิงได้ดีนะครับเปิดมาเนี่ยสิบห้าแต้มได้
อืม
เราต้องมารอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเล่นต่างๆของ Dallas Mavericks จะไหลลื่นกว่านี้หรือเปล่า แต่ในเกมวันนี้เนี่ยในส่วนของ Clippers เนี่ยพวกเขาทำได้ดีกว่านะครับนำโดยเจมส์ฮาร์เดนนี่แหละร่วมกับอีวิซ่าซูบักทั้งสองคนถือว่ามีเกมที่ดีครับเป็นระดับ double double เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยสิบแต้ม สิบสอง แอสซิสต์ในขณะที่อีวิซ่าซูบักนะครับสิบเอ็ดแต้มกับ สิบสอง rebound แล้วก็ได้เดริกโจนส์จูเนียร์ครับที่เจอกับทีมเก่าวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมีจังหวะหนึ่งเหมือนจะเจ็บเข่าแต่ก็โชคดีไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีการชนกับ klay thompson ก็เล่นต่อไปได้นอร์แมนพาวก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีโชคดีที่อาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าไม่รุนแรงมากนะครับยังคงเล่นต่อไปได้เกมหน้าเกมถัดไปอาจจะเบรกก็เป็นไปได้เพราะว่าพอหลังที่จบเกมไปแล้วมันน่าจะตึงมันน่าจะเจ็บอยู่บ้างแต่ที่โดดเด่นในเกมวันนี้นะครับของ แอล เอ Clippers ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือสำรองทั้งสองคนครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเควิน พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับหรือว่า เค พี เจ วันนี้โดดเด่นจริงๆครับ สิบแปด แต้ม ห้า rebound หก แอสซิสต์ครบเครื่องมากๆ การเล่นเกมบุกการเล่นตัวตัวของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ ถ้าเกิดความประพฤติดีๆนะครับไม่ทำให้เคมีในทีมมีปัญหา ตัวของเขาก็น่าจะมีโอกาสในลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆ และอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือคายโจนส์ครับคนนี้เนี่ยอยู่ในสัญญา Exhibit สิบ นะครับยังคงมีโอกาสลุ้นนักกีฬาสัญญา two way ของทีมอยู่ครับ วันนี้ทำไป สิบสอง แต้ม ขอขอให้ตัวของคายโจนมีโอกาสนะครับขยับสัญญาของตัวเองจาก Exhibit สิบ ไปเป็นสัญญา two way อันนี้จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกิน ในส่วนของ Dallas Mavericks นะครับพอ klay Thompson ไม่มีแต้มปุ๊บเนี่ยวันนี้ที่โดดเด่นจริงๆเลยก็คือนักกีฬาที่เข้ามาใหม่อีกคนนึงครับอย่างควินตินกรามในฐานะตัวสำรองนะครับวันนี้ทำไปถึง ยี่สิบ แต้มเราเห็นทั้งการยิง สาม คะแนน เราเห็นทั้งเล่นเกมสวนกลับเร็วนะครับเข้าไปลุยปิดแต้มได้หลายต่อหลายจังหวะมากๆเลย แล้วก็มีอย่างเจเดนฮาร์ดี้ครับวันนี้ก็ทำได้ดีโดดเด่นเดริกไลฟลีย์เนี่ยวันนี้การทำแต้มวงในของตัวเขาเนี่ยอยู่ในระดับ พอประมาณ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ปิดแต้มรอบๆปากห่วงไม่ได้แต้มก็มีจังหวะเก็บลูกโทษของตัวเองครับ แล้วก็พยายามยิงแล้วก็ทำได้ดี เพียงแต่ว่าในเกมวันนี้อีวิซ่าซูบักดูมีเกมที่จะโดดเด่นกว่าเดริกไลฟลีย์ครับ จบเกมวันนี้ แอล เอ Clippers ก็เอาชนะไปได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบต่อเก้าสิบหก Dallas Mavericks แพ้ สาม เกมรวดแล้วครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง pre-season ก็ตามทีนะคะมินเน่ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยมันก็ยังคงดีต่อใจมากกว่านะ
จริง
ทีนี้ในฐานะแฟนของ แอล เอ Clippers ค่ะ เห็นฟอร์มของเจมส์ฮาร์เดนในช่วง pre-season แล้วคิดว่าอย่างไรบ้างคะ แอล เอ Clippers เปิดฤดูกาลมาดูแล้วเนี่ยความหวังจะดีขึ้นบ้างไหม
คือเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับแกนหลักทุกอย่างในการเล่นต่างๆเนี่ยเริ่มมาจากเจมส์ฮาร์เดนแบบเน้นๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกจังหวะไหนก็ตามนะครับที่เจมส์ฮาร์เดนอยู่ในสนามเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจากเจมส์ฮาร์เดนถ้าเกิดเจมส์ฮาร์เดนสามารถมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มแต่ระดับ ยี่สิบ บวกขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการแอสซิสต์ระดับสัก แปดถึงสิบ ครั้งต่อเกมเนี่ยก็เชื่อว่าความไหลลื่นของ แอล เอ Clippers ยังคงดี ถ้าได้คาวายเลเนอร์ดกลับมาร่วมกับเจมส์ฮาร์เดนนะครับ อย่างน้อยก็ต้องลุ้น play-in ได้ฮะ แต่การที่จะไปลุ้นถึงแชมป์ลุ้นถึงเพลย์ออฟลึกๆเนี่ยอันนี้น่าจะลำบาก
ค่ะ
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เรามาติดตามชมไปด้วยกัน
แต่ว่าก็เป็นสไตล์การเล่นที่ถนัดของเจมส์ฮาร์เดนนะคะ เป็นคนคุม play แล้วก็เป็นคน run play ต่างๆค่ะ มารอดูกันค่ะเพื่อนๆ พอเวลาคาวายกลับมาแล้วเนี่ย การเล่นร่วมกันผสมผสานกันระหว่างเจมส์ฮาร์เดนกับคาวายจะลงตัวมากแค่ไหนสำหรับ Dallas Mavericks นะคะ ตอนนี้แฟนๆเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจ klay Thompson หน่อยนะคะ ยังคงมีเวลาค่ะให้ klay ได้ปรับตัวอีกนิดนึงนะคะ เรามารอติดตามชมกันค่ะ ในเมื่อเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย klay จะสามารถเข้ากับ Dallas Mavericks ได้มากแค่ไหนรวมไปถึงการเล่นเกมรับด้วยค่ะ และพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาด Playback ค่ะ เก้าโมงนะคะ Golden State Warriors เจอกับ แอล เอ Lakers ที่บ้านของ แอล เอ Lakers ค่ะ จะมันแค่ไหนเรามีสิทธิ์ฟรีแจก ยี่สิบ สิทธิ์ด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าพรุ่งนี้ใครที่ไม่มี เอ็น บี เอ League Pass ต้องการสิทธิ์ดูเกมฟรี ต้องรีบมาเฝ้าหน้าจอกันเลยนะ มาก่อนสัก ห้า นาที สิบ นาทีเลยนะคะ เก้าโมงเจอกันค่ะ ท้ายสุดนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้ได้ดูเกม Pre-season กันบ้างไหม ดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือจีเดียของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ